สวัสดีครับ ผม oat จากช่อง oat amma นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าทีวี LG ในซีรีส์ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ว่าถ้าเกิดเราซื้อมาติดตั้งใช้งานครั้งแรกเนี่ย เราต้องเข้าไปตั้งค่าหรือเซตเมนูอะไรเบื้องต้นบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมจะแนะนำตั้งแต่เป็นการรีเซ็ตค่าโรงงานหรือรีเซ็ตค่าเริ่มต้นทีวีเลยนะครับ ก็ทุกคนกด Setting รูปฟันเฟืองที่รีโมทนะครับ หรือจะเลือกจากตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ไปเลือกที่หัวข้อฟันเฟืองมุมซ้ายด้านบนอีกทีหนึ่ง จากนั้นนะครับให้ลงมาที่ทั่วไป ส่วนเมนูย่อยเนี่ยนะครับเลื่อนลงมาเขาจะมีคำว่าระบบครับ แล้วก็ให้ดูบรรทัดล่างสุดเลยครับ เป็นรีเซ็ตเป็นการตั้งค่าเริ่มต้นก็กดเลือกตรงนี้เลย คราวนี้เขาจะมีให้เราเลือกนะครับ เป็นรีเซ็ตทั้งหมดหรือรีเซ็ตทั้งหมดยกเว้นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นรีเซ็ตทั้งหมดตรงนี้ไปเลย หลังจากรีเซ็ตนะครับ หน้าแรกเนี่ยเราก็กดปุ่มโอเคหรือลูกกลิ้งตรงกลางลงไปได้เลยครับ ให้เราเลือกภาษาที่เราถนัดนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตเป็นเมนูภาษาไทยไปเลยนะครับ แล้วก็กดถัดไปด้านล่าง ส่วนประเทศแนะนำให้เลือกเป็นประเทศไทยเท่านั้นนะครับ แล้วก็กดไปทางขวาเลือกถัดไปได้เลย ในขั้นตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดทุกคนเลือกไปที่หัวข้อการตั้งค่าการเข้าถึงเนี่ยนะครับก็จะมีเสียงพูดตอบรับนะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆเสียง Siri นะครับ หรือเสียง เอ ไอ ตัวหมวดนี้จะช่วยเหลือสำหรับผู้พิการทางด้านสายตาบางคนแบบมองไม่เห็นนะครับ ก็ต้องการใช้ตัวทีวีรับฟังนะครับ ก็คือจะมีเสียงตอบรับทุกเมนูทุกอย่างที่เรากดเลือกไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเราดูแล้วเราไม่ได้ใช้เมนูนี้นะครับ ต้องการให้ Magic Remote Pointer กลับขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยครับ แล้วไม่ต้องมีเสียงพูดตอบรับเนี่ยแนะนำเลือกไปที่ตั้งค่าภายหลังเลยครับ สังเกตดูถ้าเกิดเราสะบัด Magic Remote เนี่ยตัว Pointer จะโชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ ในหน้านี้แนะนำทุกคนเลือกเป็นตั้งค่า Remote Control ของคุณบนอุปกรณ์ไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกในส่วนของสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าเกิดเราต่อสายแลนเนี่ยเขาจะวิ่งไป auto เลยนะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการใช้ Wi-Fi เนี่ยก็เลือกจากตรงนี้ได้เลยครับ รองรับทั้งคลื่น สองจุดสี่ จี และ ห้า จี นะครับ หลังจากเชื่อมต่อเครือข่ายสำเร็จนะครับ หน้าจอจะวิ่งไปหน้าที่ข้อกำหนดและเงื่อนไขการใช้งานนะครับ แนะนำทุกคนกดเลื่อนดูก่อนนะครับ หรือถ้าเกิดใครมีเวลาก็สามารถอ่านรายละเอียดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็แนะนำทุกคนกดถัดไปได้เลย หน้านี้ก็มีข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับ ก็เลือกทั้งหมดเหมือนกันครับ แนะนำแล้วก็กดเพิ่มเติมเลือกยอมรับครับ การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมอันนี้อยู่ที่ว่าเรามีต่อสัญญาณเข้าอะไรบ้างนะครับ ก็กดถัดไปเลย ตอนนี้ตัวทีวีไม่มีเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกนะครับ ก็เลือกถัดไปได้เลยครับ ในหน้านี้ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับ เอ่อ เราเลือกสัญญาณที่รับชมอะไรบ้างนะครับ คือถ้าเกิดสมมติเราต่อเสาอากาศก็เลือกเป็นทีวีเท่านั้นนะครับ ต่อกล่องก็เลือกเป็นกล่องรับสัญญาณเท่านั้นนะครับ หรือต่อทั้งกล่องและทีวีที่เป็นเสาอากาศก็เลือกตรงนี้ได้เลย ส่วนตัวเครื่องนี้ไม่ได้มีการเชื่อมต่อต้องการใช้งานผ่านอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลยก็เลือกไม่มีตรงนี้เลยครับ แล้วก็กดถัดไป อันนี้จะเป็นเรื่องของทิศทางการปล่อยเสียงนะครับของทิศทางลำโพงนะครับ ติดผนังเลือกตรงนี้นะครับ อันนี้ขาตั้งนะครับ ก็เลือกจากนี้ หน้าจอก็จะมีโชว์ในส่วนของว่าฟังก์ชัน เอ ไอ ทำงานอย่างไรบ้างนะครับ เราจะเปิดไว้ไหม ถ้าภาพเปิดเป็นแบบนี้นะ ส่วนถ้าเกิดเสียงถ้าเปิดมีความแตกต่าง กดถัดไป ส่วนพร้อมเสมอเนี่ยก็คือเป็นฟังก์ชันตัว Always Ready สมัยก่อนเนี่ยจะมีแต่กับตัวกลุ่มพวก โอ แอล อี ดี ตัวท็อปๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยลงมาให้กับตัว QNED ในบางรุ่นละก็จะเปิดไว้ไหมก็คือจะเป็นเหมือนภาพพักหน้าจอในระหว่างที่เราปิดทีวีไปนะครับดูตัวอย่าง อาจจะมีให้เลือกแบบนี้ เป็นแบบนี้ นะฮะหรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะไม่ไม่เปิดแล้วกันนะครับ ก็เลือกถัดไปเลย ต้องการอัปเดตซอฟต์แวร์อัตโนมัติไหมนะครับ อันนี้แนะนำถ้าอินเทอร์เน็ตทุกคนเสถียรเนี่ยนะครับของท่านผู้ชมเสถียรก็กดเปิดจากนี้ได้เลยครับ อันนี้ในส่วนของท่านผู้ชมที่ต้องการ ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ปกติทีวีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการจะติดตั้งแอปโหลดแอปพลิเคชันอะไรเพิ่มเติมเนี่ย อันนี้จำเป็นจะต้องล็อกอินบัญชีก่อนนะครับ ซึ่งก็จะมีให้เลือก สาม วิธีตามนี้นะครับ ส่วนขั้นตอนวิธีการล็อกอินบัญชีเนี่ยเราสามารถไปกดเลือกภายหลังได้นะครับ ในส่วนรายละเอียดวิธีการขั้นตอนต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์วิธีการใช้งานหรือการตั้งค่าเนี่ยไปให้ในคำอธิบายใต้คลิปอีกทีหนึ่งละกันนะครับ ในหน้านี้จะกดข้ามไปก่อน อันนี้ก็จะเป็นหน้าในส่วนของการโปรโมทแอปติดตั้งแอปอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถกดเสร็จสิ้นไปก่อนได้เลยครับ อันนี้หลังจากที่เราเซตค่าเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะมีในส่วนของเป็นไกด์แนะนำการใช้งานครั้งแรกนะครับ ว่าหน้าตาเมนูหน้า ยู ไอ ต่างๆเนี่ยใช้งานยังไงนะครับ ก็กดกากบาทปิดตรงนี้ได้เลย คราวนี้ตัวทีวี สมาร์ททีวีก็ เซตค่าติดตั้งใช้งาน ได้อย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมต้องการจะโหลดแอปพลิเคชัน ติดตั้งแอปพลิเคชันอะไรเพิ่มเติมก็กดเลือกจากคำว่าแอปตรงนี้ได้เลยนะครับ สามารถ search ค้นหาจากนี้ได้เลยครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับวิธีการตั้งค่าของทีวีซีรีส์ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ทำตามคำแนะนำได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็ฝากติดตามช่อง oat amma ด้วยนะครับ สวัสดีครับ